สวัสดีครับ พาเบิ่งดอกไม้พี่น้องงาม พ้อกับบ่าวกวาง พี่น้อง ดอกทองอุไรครับ บานงามอีหลีเดี๋ยวบ่าวกวางกลับกล้องเบิ่งเด้อครับ เพิ่นเห็นบ่ครับ ดอกทองอุไรสวยงาม อันนี้มันเป็นดอกอัญชันนะพี่น้องเนาะนี่ข้างรั้ว บรรยากาศงามคักพี่น้องอันนี้ก็บ่าวกวาง ทำวิดีโอ มาฝากพี่ฝากน้องฝากทุกคนนะครับบริเวณรอบ หอพัก ดอกทองอุไรมันสีงามดีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมครับสดได้หลีสดใสมากๆเลย สวยงามมากๆ เมื่อวานก็ฝนก็ตกเบิดมื้อพี่น้องอำเภอเมืองขอนแก่น อันนี้ฮ่มมะขามเทศพี่น้อง มะขามแปรคนอีสานเอิ้นว่ามะขามเทศบ้าน คนขอนแก่นนะครับทางขอนแก่นเอิ้นว่าต้นมะขามเทศ โอ้ยฮ่มดีแรงพี่น้อง โอ้ ก่อนหน้านี้ประมาณบางสาม สองเดือนสามเดือนที่แล้วนี่ ผลเขานี่เต็มเลยครับ ผลไอ้ของไอ้มะขามเทศนี่ โอ้พี่น้องมีกระรอกพี่น้อง กระรอกก็มีพู้นน่ะ มันไต่ในบ่ปากของพายเบิ่งครับ น่ะ เพื่อนเห็นบ่ เห็นกระรอกบ่ครับ มันตัวน้อยมันยังมองบ่เห็นพี่น้องแต่ว่าบ่าวกวางเห็นอยู่ ไปแล้วมันไต่ไปแล้วโดดไปโดดมาอยู่แถวนี้ล่ะ ลมเย็นดีพี่น้องฮ่ม โอ้ฮ่มเย็นดีพี่น้อง จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆแหน่เด้อครับเพื่อนๆทุกท่านครับผม ฮ่มดีอีหลีครับ ลมเย็นดีมากเดี๋ยวบ่าวกวางก็ค่อยแพนกล้องให้เบิ่งครับ นี่สิลายตานะพี่น้องเนาะ แม่นมีไม้กันสั่นแฮ่งสิดีพี่น้องเนาะ สำหรับ มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> คันคอพี่น้อง พู้นน่ะโอ้ยไต่กลับไปกลับมาพี่น้องกระรอก มีเสียงรถเสียงลาพี่น้องแล่นไกล ขอโทษขออภัยนำเด้อครับผม พยายามถ่าย ธรรมชาติร่มเย็นพี่น้องเสียงกระรอกเสียงนกเสียงกา โอ้ยพี่น้องบอนหนึ่งเลย ต้นแค่ป่าเลยพี่น้องอยู่ใน เออต้นแค่ป่าเลยครับ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อเพื่อนทุกๆท่านครับ ฮ้อน ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ โอ้ จะเป็นเสียงรถเสียงทอเสียจอยมันดังแห้งหัวหน้าเลย เอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกการรับชมเด้อครับผมขอบคุณครับ